ต่อมาดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ในชาวราศีพิจิก ท่านจะมีความรู้สึกว่า จิตใจอ่ะมันสลายนั่นหมายถึงก็ระมัดระวังเรื่องการเสียของรักหรือแม้กระทั่งว่าการซึมเศร้าผิดปกติหรือการย้อนคิดหวนคำนึงถึงคนที่จากไปแล้วหรือรักเก่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแต่มันมีแนวโน้มอยู่อย่างหนึ่งว่า ในสิ่งที่คุณทำคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นการทำบุญสุนทานอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะยิ่งในสายของพญานาคเทวดากำลังจะสื่อสารบอกกับท่านว่าการงานของคุณจะเฮงปังมากๆแล้วก็เงินกำลังจะมาอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของท่านถ้าท่านคิดลบปุ๊บนะทุกอย่างมันจะเหมือนพังเลยเพราะว่าหมดพลังหมดแรงนั่นเองมันจะทำให้คุณไปต่อไม่ได้แต่ในดวงชะตาของในชาวราศีพิจิกนะเกณฑ์ชะตาก็ให้เรามัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุหกล้มเลือดตกยางออกหรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของ การผ่าตัดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพก็หมั่นตรวจดูแลรักษาให้ดีในชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็ช่วงนี้ยังมีความรู้สึกว่ามีรายจ่ายค่อนข้างมากแล้วก็ใครที่ชอบเล่นในเรื่องของออนไลน์หาคู่ในโลกโซเชียลอะไรพวกนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการโดนหลอกด้วยนี่สำหรับ คนที่หาคู่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าท่าน กำลังที่จะขยายกิจการทำโปรเจกต์อะไรที่ใหม่ๆนะคะต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากคุณจะได้รับข่าวดีและข่าวดีที่รอคอยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานทุกๆเรื่องนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะส่วนใครรอคอยในเรื่องข่าวดีในเรื่องของสุขภาพก็จะมีแนวโน้มที่ว่าได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะสิ่งหนึ่งที่ก็จะบอกไว้ว่า อย่าคิดลบอย่าจิตตกนะเพราะในชาวราศีพิจิกมันเหลื่อมกันนิดเดียวเอง ถ้าเกิดจิตตกและสิ่งที่เรารอคอยเนี่ยมันไม่ได้มันก็คือจะดิ่งลงไปเพราะมันจะกลายเป็นเอาเรื่องเก่าๆมาคิดหมดเลยมันก็ทำให้คุณนี่รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับชีวิตเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกเกณฑ์ชะตาในเรื่องการรอฟังข่าวดีนะคะคุณอยากฟังข่าวดีเรื่องอะไรล่ะเรื่องสุขภาพเรื่องการงานหรือที่สำคัญคือการงานเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จมากในชาวราศีพิจิกเพราะฉะนั้นเอาอารมณ์เอาความแข็งแรงของเราเนี่ยไปทุ่มเทในเรื่องของการงานจะโอเคมากๆส่วนใครเรื่องสุขภาพมีปัญหาก็ให้หา มดหาหมอให้มันตรงตามโรคของเรานะคะตามจะได้ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตนั้นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกก็ ต้องเข้มแข็งให้มากๆแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่า เรื่องของข่าวอะไรที่ กระทันหันอย่างเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะอาจารย์แนะนำว่า ถ้าใครบริจาคเลือดได้ก็ไปบริจาคเลือดถ้าใครบริจาคไม่ได้ก็ทำบุญซื้อเลือดกับโรงพยาบาลนะคะหรือไม่ก็ ใน การไหว้บูชานะคะอาจารย์แนะนำว่าให้ไหว้เป็นหมูชิ้นงามเนี่ยรองอยู่บนใบตองนะคะแล้วก็ไหว้ขอพรนะคะขอพรพระราหูก็ได้นะคะไปวัดใกล้บ้านของท่านหรือถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็ฝากดวงนะคะให้ทำพิธีไหว้บูชาพระราหูนะคะจัดของบูชาไหว้พระราหูนะ เพราะมันจะ 50-50% อ่ะก็คือดวงหนึ่งก็กำลังจะดีมันเป็นช่วงรอยต่อมากกว่ามันมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พอตอนนี้มันกำลังจะ สิ่งที่มันไม่ดีมันเริ่มตัดออกไปแล้วแล้วมันก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่มันดีเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกก็ต้อง เขาเรียกว่าทำใจนิดนึงมันกำลังจะดีขึ้นมีกำลังใจอ่ะเพื่อให้อยู่เพื่อให้มีกำลังใจถ้าดวงแบบนี้อาจารย์มองเลยว่าเดี๋ยวพฤษภาไปแล้วอ่ะมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะสำหรับในชาวราศีพิจิกค่ะ